แบรนด์เดียวกัน ปีเดียวกัน แล้วต่างกันยังไง และที่สำคัญราคายังเท่ากันอีกด้วยนะ มาเรามาดูกันเลยครับผมกับ Toyota Yaris a t i v 1.2 คันนี้เป็น 1.2 ตัว E ส่วนคันนี้ครับผมเป็น Toyota Yaris 1.2 Entry สองคันนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะพาชมอ่ะด้านหน้าครับผมเหมือนกันเลย ด้านหน้าทรงเดียวกัน สีก็เหมือนกันแต่คันนี้ครับผมเขาเรียกว่าเป็น 5 ประตูหรือแฮชแบ็กข้อแตกต่างจากคันด้านข้างก็คือมันเป็น 5 ประตูแล้วมาดูนี่เลย ด้านหลังกว้างนะครับผมนี่นะใส่ของได้เยอะถ้ายังกว้างไม่พอนะครับผมคันนี้นะครับสามารถพับเบาะได้นะครับผมนี่เลยพับไปเลยกว้างไหม เดี๋ยวเราไปดูเจ้า 4 ประตูกันว่าจะกว้างขนาดไหนไป ก็ข้อดีของมันนะครับผมที่ไม่เหมือนเจ้าแฮชแบ็กนะก็เวลาเราจ่ายตลาดซื้อกับข้าวนะครับผมก็ใส่ด้านหลังเนาะกลิ่นก็จะเข้าในตัวห้องผู้โดยสารเนี่ยน้อยก็อยู่ที่ความชอบเลือกการใช้งานของแต่ละคนก็แล้วแต่คนชอบครับผมความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะในราคาที่เท่ากันปีเดียวกันแล้วก็เป็น TOYOTA เหมือนกันครับผมใครชอบรุ่นไหนแบบไหนทรงไหนจัดเลยครับผมรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายเสียแม่จันให้ไป